สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับซึ่งวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับในเรื่องของการทำสถิตินะครับของทางด้านเลบรอน เจมส์นะครับโดยในวันนี้ครับในเกมที่ แอล เอ Lakers เนี่ยเจอกับ Toronto Raptors และก็ Lakers เนี่ยเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับในเกมนั้นเนี่ยเลบรอน เจมส์ทำไป ยี่สิบสาม คะแนนนะครับทำให้นะครับยี่สิบสาม คะแนนเนี่ยมันเป็นคะแนนที่สำคัญมากนะครับทำให้เลบรอน เจมส์เนี่ยทำคะแนนรวมในการเล่นบาสเกตบอลอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำคะแนนรวมในลีก เอ็น บี เอ ทั้งในรอบฤดูกาลปกติและในรอบเพลย์ออฟรวมถึงในเกมระดับฟีบ้าเนี่ยนะครับทำรวมนะครับแซงหน้าเป็นอันดับที่หนึ่งตลอดกาลเรียบร้อยแล้วครับโดยแซงหน้าออสการ์ ชมิดนะครับซึ่งเป็นตำนานบาสเกตบอลของโลกนะครับชาวบราซิลซึ่งออสการ์ ชมิดนี่ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับสุดยอดของโลกจริงๆนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยออสการ์ ชมิดเนี่ยเคยเล่นในลีกสเปนมาแล้วนะครับเป็นสิบฤดูกาลแล้วก็เป็นตัวระดับออลสตาร์ของลีกสเปนแล้วก็เป็นตัวทำคะแนนของระดับลีกสเปนแล้วเมื่อย้ายมาเล่นที่ลีกอิตาลีเนี่ยก็เป็นตัว top score ของลีกอิตาลีนี่เจ็ดสมัยเลยนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นตัวระดับออลสตาร์ของลีกอิตาลีเนี่ยอีกสิบสมัยเลยนะครับแล้วเมื่อย้ายกลับมาเล่นที่ลีกบราซิลนะครับในในช่วงปลายเนี่ยก็พาทีมในลีกบราซิลเนี่ยเป็นแชมป์มาอีกถึงสิบสมัยติดต่อกันเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับซึ่งทางด้านของออสการ์ ชมิดนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเล่นในนะครับ FIBA World Cup นะครับในโอลิมปิกนะครับในแพนอเมริกาเกมด้วยนะครับออสการ์ ชมิดเนี่ยเดิมทีเนี่ยทำรวมไว้ทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนแต่วันนี้เลบรอน เจมส์ทำไปถึง ยี่สิบสาม คะแนนทำให้คะแนนรวมตลอดการเล่นบาสเกตบอลอาชีพเนี่ยแซงหน้าออสการ์ ชมิดขึ้นไปเป็น สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งตลอดกาลของโลกต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยจะหาคนที่มาทำคะแนนได้เสถียรแบบนี้ค่อนข้างยากเลยนะครับออสการ์ ชมิดนี่ก็เล่นไปเล่นมาเนี่ยกว่าจะ retire ก็ในปี สองพันสาม ในปีที่เลบรอนเข้าลีกพอดีนะครับตอนนั้นก็ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับแต่ตอนนี้เลบรอนเนี่ยสถิตินี้ก็คือยังคงเดินหน้าทำต่อไปต้องบอกว่าเลบรอนตอนนี้คือกลายเป็นนักบาสระดับโลกอย่างแท้จริงเลยนะครับก็เป็นหนึ่งสถิติครับที่ถูกทำลายในวันนี้นะครับก็คือเป็นสถิติของเคลย์ทอมสันนะครับในเกมที่ Golden State Warriors นะครับเอาชนะ Dallas Mavericks ไปนะครับเคลย์ทอมสันยิงสามคะแนนลงไปสองลูกนะครับทำให้แซงหน้าไคลคอเวอร์นะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่หกตลอดกาลนะครับในการชูสามคะแนนลงนะครับไคลคอเวอร์ทำไว้ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ลูกนะครับเคลย์ทอมสันวันนี้ทำสองลูกนะครับก็จึงทำไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกนะครับต่อไปก็คือจ่ออยู่ที่เรจิมิลเลอร์นะครับเรจิมิลเลอร์อันดับที่ห้านะครับก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ ลูกนะครับเชื่อว่าอีกประมาณไม่เกินหนึ่งฤดูกาลเนี่ยเคลย์ทอมสันก็อาจจะไปติด top five เรื่องของการชูสามคะแนนลงก็เป็นไปได้แหละครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fourteen, thirteen, fourteen back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.